แฮรี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ บทที่ 15 ป่าต้องห้าม ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว ฟิลพาเด็กทั้งสองคนลงไปที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลที่ชั้นหนึ่ง พวกเขาปิดปากสนิทขณะนั่งคอย เฮอร์ไมโอนี่ตัวสั่นเทา ในหัวของแฮร์รี่มีข้ออ้าง ข้อแก้ตัว และคำพูดโกหกปกปิดความผิดวิ่งวนไปมา แต่ยิ่งคิดแต่ละเรื่องก็ยิ่งฟังไม่ขึ้น เขาไม่เห็นทางที่จะรอดพ้นจากความผิดครั้งนี้ พวกเขาจนมุมแล้ว ทำไมเขาถึงได้โง่ลืมผ้าคลุมไปได้นะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลจะยอมฟังว่าพวกเขามีเหตุผลอันสมควรที่ออกมานอกเตียงและย่องไปทั่วโรงเรียน ไม่นับที่ขึ้นไปบนหอดูดาวที่สูงที่สุด ซึ่งเป็นที่ห้ามขึ้นเด็ดขาด ถ้าไม่ใช่ไปเรียนดูดาว แล้วถ้ารวมนอร์เบิร์ตกับผ้าคลุมล่องหนเข้าไปอีก พวกเขาคงต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแน่ๆ ถ้าแฮร์รี่คิดว่าไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว เขาก็คิดผิดเพราะเมื่อศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลเดินเข้ามา เธอเดินนำเนวิลเข้ามาด้วย แฮร์รี่ เนวิลร้องลั่นทันทีเมื่อเห็นเพื่อนทั้งสองคน ฉันกำลังตามหานายอยู่พอดีเลย จะเตือนนาย ฉันได้ยินพวกมัลฟอยบอกว่าเขาจะจับนายให้ได้ เขาว่านายมีมัง แฮร์รี่สั่นหัวอย่างแรงเพื่อไม่ให้เนวิลออกเสียงออกมา แต่ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลเห็นเสียแล้ว เธอดูเหมือนจะพ่นไฟออกมาได้ยิ่งกว่านอร์เบิร์ตเสียอีก เธอยืนตระหง่านง้ำเหนือหัวเด็กทั้งสามคน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นพวกเธอ มิสเตอร์ฟิลบอกฉันว่าพวกเธอขึ้นไปหอดูดาว นี่มันตีหนึ่งแล้วนะ อธิบายมาสินี่เป็นครั้งแรกที่เฮอร์ไมโอนี่ตอบคำถามของอาจารย์ไม่ได้ เธอก้มหน้ามองดูรองเท้าแตะและนิ่งอยู่เหมือนรูปปั้น ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลกล่าว ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะก็คิดออก พวกเธอกุเรื่องมังกรขึ้นหลอกเดรโกมัลฟอยใช่ไหม ให้เขาลุกออกมาจากห้องนอน ให้เขาเดือดร้อนฉันเพิ่งจับเขาได้เมื่อตะกี้นี้เอง และฉันก็คิดว่าพวกเธอคงเห็นเป็นเรื่องตลกด้วยสินะ ที่บังเอิญลองบัตทอมได้ยินเรื่องที่เธอกุขึ้นมา แล้วเชื่ออีกคนหนึ่ง แฮร์รี่มองสบตาเนวิล พยายามส่งสายตาบอกเขาว่าเรื่องที่อาจารย์พูดนั้นไม่เป็นความจริง เพราะเนวิลตกตะลึงและมีสีหน้าเสียใจ เนวิลที่น่าสงสาร และมักทำผิดพลาดซุ่มซ่ามเสมอ แฮร์รี่รู้ดีว่าเนวิลต้องแข็งใจแค่ไหนที่จะออกมาตามหาพวกเขามืดๆเพื่อจะเตือนพวกเขาเรื่องมัลฟอย ฉันรับไม่ได้เลย ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลพูดต่อไป นักเรียน4คนออกมาจากห้องนอนกลางดึก ฉันไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย แล้วเธอ มิสเกรนเจอร์ ฉันน่ะเคยคิดว่าเธอคิดมากกว่านี้นะ ส่วนเธอ มิสเตอร์พอตเตอร์ ฉันคิดว่าบ้านกริฟฟินดอร์จะมีความหมายต่อเธอมากกว่าเรื่องบ้าๆนี้ แต่เธอทั้ง3คนจะต้องถูกกักบริเวณ ใช่ เธอด้วย มิสเตอร์ลองบัตทอม เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินท่อมๆในโรงเรียนกลางดึก โดยเฉพาะช่วงนี้มันอันตรายมาก หักคะแนนกริฟฟินดอร์50 คะแนน 50 คะแนน แฮร์รี่อ้าปากค้าง เท่ากับว่าพวกเขาเสียตำแหน่งผู้นำไปแล้ว คนละ50 คะแนน ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิลเน้น ศาสตราจารย์คะ ได้โปรด อาจารย์ทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ต้องมาบอกฉันว่าฉันทำอะไรได้ไม่ได้ พอตเตอร์ เอาล่ะ กลับไปห้องนอนได้แล้วทุกคน ฉันไม่เคยรู้สึกอับอายขายหน้า เพราะนักเรียนกริฟฟินดอร์แบบนี้มาก่อนเลย 150 แต้มต้องเสียไป บ้านกริฟฟินดอร์ก็ตกลงมาเป็นที่โหล่ในคืนเดียว พวกเขาทำลายโอกาสที่บ้านกริฟฟินดอร์จะได้ถ้วยรางวัลบ้านดีเด่นไป แฮร์รี่รู้สึกโหวงโหวงในท้อง พวกเขาจะแก้ความผิดนี้อย่างไรดีหนอ แฮร์รี่นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน เขาได้ยินเสียงเนวิลนอนสะอื้นอยู่กับหมอนที่เหมือนนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง แฮร์รี่คิดไม่ออกว่าจะพูดปลอบเนวิลอย่างไรดี แฮร์รี่รู้ว่าเนวิลก็คิดเหมือนกันกับเขาที่กลัวตอนเช้าจะมาถึงเหลือเกิน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กกริฟฟินดอร์คนอื่นๆรู้ว่าเขาทำอะไรลงไป ตอนแรกเมื่อนักเรียนกริฟฟินดอร์เดินผ่านแถวนาฬิกาหลายเรือนใหญ่ที่บอกคะแนนของบ้านแต่ละบ้าน พวกเขาคิดว่าคงมีอะไรผิดพลาดที่จู่ๆพวกเขาเสียคะแนน 150 คะแนนในชั่วข้ามคืนนี้ไปได้อย่างไร แต่แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็แพร่สะพัด แฮร์รี่พอตเตอร์ คนที่มีชื่อเสียงคนนั้น แฮร์รี่พอตเตอร์ พระเอกของเกมควิดดิชทั้งสองเกม ทำให้พวกเขาเสียแต้มทั้งหมด แฮร์รี่กับนักเรียนปีหนึ่งที่โง่เง่าเต่าตุ่นอีก2คน จากคนที่เคยเป็นที่นิยมชมชอบที่สุดคนหนึ่งในโรงเรียน แฮร์รี่ก็กลายมาเป็นคนที่ถูกเกลียดชังมากที่สุดในทันที แม้แต่เด็กบ้านเรเวนคลอและฮัฟเฟิลพัฟก็พลอยโกรธเขาด้วย เพราะทุกคนต่างก็อยากเห็นวันที่บ้านสลิธีรินจะเสียตำแหน่งแชมป์ถ้วยรางวัลบ้านดีเด่นไป ไม่ว่าแฮร์รี่จะไปที่ไหน พวกนักเรียนก็พากันชี้หน้าเขา แล้วไม่สนใจจะเบาเสียงลงเมื่อวิพากษ์วิจารณ์เขาด้วย ในทางตรงกันข้าม บ้านสลิธีรินตบมือให้เขาเมื่อเดินผ่านทั้งผิวปากทั้งส่งเสียงเชียร์ ขอบใจมากนะพอตเตอร์ เราเป็นหนี้บุญคุณนายแท้ๆ มีแต่รอนเท่านั้นที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างเขา อีกไม่กี่อาทิตย์ พวกนี้จะลืม เฟร็ดกับจอร์จทำเสียแต้มเป็นประจำเยอะแยะตลอดเวลาที่พวกเขาอยู่ที่นี่ พวกนักเรียนยังชอบพวกเขาเลย แต่พวกเขาไม่เคยเสียทีเดียว150แต้มไม่ใช่หรอ แฮร์รี่ถามอย่างเศร้าสร้อย เออ ไม่เคยเลย รอนยอมรับ แม้ว่าออกจะสายไปที่จะแก้ไขความผิด แต่แฮร์รี่ก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่เข้าไปยุ่งกับอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเขาอีกต่อไปแล้ว เขาพอแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว เขารู้สึกละอายใจมาก จนไปหาวูดและเสนอที่จะลาออกจากทีมควิดดิชด้วย ลาออกงั้นหรือ วูดเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง แล้วจะทำอะไรให้ดีขึ้นมาล่ะ เราจะได้แต้มคืนมาหรือยังไง ถ้าเราไม่ชนะเกมควิดดิช ถึงอย่างนั้น แม้แต่ควิดดิชก็ไม่สนุกสนานเท่าเมื่อก่อน ผู้เล่นคนอื่นๆไม่ยอมพูดคุยกับแฮร์รี่ระหว่างฝึกซ้อม และทั้งต้องพูดถึงเขา พวกนั้นก็จะเรียกเขาว่าซิกเกอร์ที่หมายถึงช่างหาเรื่อง เฮอร์ไมโอนี่กับเนวิลก็ย่ำแย่พอกัน แต่ไม่หนักเท่าแฮร์รี่ เพราะเด็กทั้งสองคนไม่ได้เป็นที่รู้จักเหมือนเขา แต่ก็ไม่มีใครพูดกับเด็กทั้งสองคนด้วยเหมือนกัน เฮอร์ไมโอนี่เธอก้มหน้าก้มตาเรียนหนังสืออย่างเงียบๆ แฮร์รี่เกือบจะดีใจที่การสอบใกล้เข้ามาแล้ว การทบทวนบทเรียนช่วยทำให้เขาลืมความทุกข์ไปได้บ้าง เขา รอน และเฮอร์ไมโอนี่ที่อยู่กัน3คนดูหนังสือจนดึก พยายามจำสูตรเครื่องปรุงยาต่างๆที่ซับซ้อน ท่องคาถา และเวทมนต์ต่างๆให้ขึ้นใจ จำวันเดือนปีที่มีการค้นพบเวทมนต์สำคัญได้ และวันเกิดกบฏของพวกกอบลิน และแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งก่อนถึงวันสอบไล่ ปณิธานใหม่ของแฮร์รี่ที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น ก็ถูกทดสอบอย่างไม่คาดฝัน บ่ายวันหนึ่งเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องสมุดคนเดียว เขาได้ยินเสียงคร่ำครวญดังมาจากห้องเรียนห้องหนึ่งข้างหน้า เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ ก็ได้ยินเสียงคุยเร็ว อย่า อย่า อย่าทำอะไรอีกเลยครับ เสียงราวกับว่ามีใครบางคนกำลังข่มขู่เขาอยู่ แฮร์รี่ขยับเข้าไปใกล้ ครับครับ เขาได้ยินเสียงควีเรลสะอื้น วินาทีต่อมา ควีเรลผุนผันออกมาจากห้องเรียน ขยับผ้าโพกหัวให้เข้าที่ ใบหน้าซีดขาวและดูเหมือนจะร้องไห้ เขาก้าวขายาวๆลับสายตาไป แฮร์รี่คิดว่าควีเรลไม่เห็นเขาด้วยซ้ำไป เขาคอยจนเสียงฝีเท้าของควีเรลเงียบไป และจึงชะเง้อมองเข้าไปในห้อง ห้องเรียนนั้นว่างเปล่า แต่ประตูอีกด้านนั้นเปิดแง้มไว้ แฮร์รี่ย่องเข้าไปได้ครึ่งทางแล้ว ก็นึกขึ้นได้ว่าเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเขาอีก อย่างไรก็ตาม เขากล้าพนันเอาศิลาอาถรรพ์12 ก้อนเลยว่าสเนปเพิ่งออกจากห้องไป และจากที่แฮร์รี่ได้ยิน สเนปคงจะเดินออกไปอย่างเบิกบาน เพราะควีเรลดูเหมือนจะยอมแพ้ในที่สุด แฮร์รี่เดินกลับไปที่ห้องสมุด เฮอร์ไมโอนี่กำลังทดสอบรอนเรื่องดาราศาสตร์ แฮร์รี่เล่าให้ทั้งสองฟังจากที่เขาได้ยินมา งั้นสเนปก็ทำสำเร็จแล้ว รอนบอก ถ้าควีเรลยอมบอกว่าเขาจะแก้คาถาด้านมนต์ดำของเขาได้อย่างไร แต่ยังมีปุกปุยอีกนะ เฮอร์ไมโอนี่ท้วง บางทีสเนปอาจหาวิธีผ่านปุกปุยไปได้โดยไม่ต้องถามแฮกริดก็ได้ รอนพูดพลางเงยหน้าดูหนังสือเป็นพันๆเล่มที่อยู่ล้อมรอบพวกเขา พนันก็ได้ต้องมีหนังสือสักเล่มในห้องสมุดนี้ที่บอกวิธีผ่านหมายักษ์สามหัว งั้นคราวนี้เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ แฮร์รี่ ประกายตาของรอนฉายแสงแห่งการผจญภัยอีกแล้ว แต่เฮอร์ไมโอนี่ชิงตอบออกมาก่อนว่า ไปหาดัมเบิลดอร์เราควรทำมาตั้งชาติแล้ว ถ้าเราพยายามทำอะไรด้วยตัวเองอีก คราวนี้เราจะถูกจับโยนออกจากโรงเรียนแน่ๆ แต่เราไม่มีหลักฐาน แฮร์รี่บอก ควีเรลก็คงกลัวเกินกว่าจะพูดยืนยันคำพูดของเรา สเนปก็แค่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าโทรเข้ามาในโรงเรียนได้อย่างไรในตอนวันฮาโลวีน แล้วเขาไม่ได้ไปใกล้ชั้น3เลย เธอว่าพวกอาจารย์จะเชื่อใครล่ะ สเนปหรือว่าพวกเรา เรื่องที่พวกเราเกลียดสเนปก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครรู้นะ ดัมเบิลดอร์จะคิดว่าเรากุเรื่องขึ้นมาให้เขาถูกไล่ออก ฟิลก็คงไม่ช่วยเราหรอก ความเป็นความตายของเขาก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้เหมือนกัน เขาญาติดีกับสเนปมากนะ แล้วยิ่งนักเรียนถูกไล่ออกมากเท่าไหร่ เขาคงจะยิ่งชอบ และข้อสำคัญอย่าลืมว่าเราไม่ควรรู้เรื่องศิลาหรือปุกปุยด้วยซ้ำไป เราต้องอธิบายอะไรอีกเยอะแยะเชียวล่ะ เฮอร์ไมโอนี่มีสีหน้าเห็นด้วย แต่รอนไม่คล้อยตาม ถ้าเราแค่ไปลองดูเฉยๆ ไม่ แฮร์รี่ตอบเสียงหนักแน่น เราดูมามากพอแล้ว เขาดึงแผนที่ดาวพฤหัสบดีมาวางตรงหน้า และเริ่มศึกษาชื่อของดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี เช้าวันรุ่งขึ้น มีจดหมายส่งมาถึงแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิลที่โต๊ะอาหาร จดหมาย3ฉบับมีข้อความเหมือนกันว่า การกักบริเวณของเธอจะเริ่มขึ้นตอน5 ทุ่มคืนนี้ ไปพบกับมิสเตอร์ฟิลที่ห้องโถงกลาง ศาสตราจารย์มักกอนนากัล แฮร์รี่ลืมไปแล้วว่าพวกเขาต้องถูกลงโทษกักบริเวณอีก นอกเหนือจากแต้มที่เสียไปแล้ว เขาคาดว่าเฮอร์ไมโอนี่คงบ่นน่าดู อดอ่านบทเรียนทบทวนตลอดคืนเลย แต่เธอกลับไม่พูดอะไรสักคำ เฮอร์ไมโอนี่คิดเช่นเดียวกันกับแฮร์รี่ว่าพวกเขาสมควรได้รับการลงโทษแล้ว5 ทุ่มคืนนั้น เขาบอกลารอนในห้องนั่งเล่นพร้อมกับเนวิล ฟิลคอยอยู่แล้ว พร้อมกับมัลฟอย แฮร์รี่ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามัลฟอยก็ถูกกักบริเวณด้วยเช่นกัน ตามฉันมา ฟิลบอก เขาจุดตะเกียงและเดินนำเด็กๆออกนอกพื้นที่ ฉันพนันว่าต่อไปพวกเธอคงจะคิดให้รอบคอบก่อนจะทำผิดกฎอีกจริงไหม เขามองเด็กๆด้วยหางตา ใช่สิ การเรียนหนักและความเจ็บปวดจะเป็นครูที่ดีที่สุดเลยแหละ ฉันว่านะ น่าเสียดายที่เขายกเลิกการลงโทษแบบโบราณไปเสียแล้ว แบบที่โยงข้อมือพวกเธอ แล้วแขวนห้อยลงมาจากเพดานสัก 2-3 วัน ฉันยังเก็บโซ่เอาไว้ในห้องทำงานเลย หยอดน้ำมันไว้อย่างดี เผื่อว่าจะต้องเอาออกมาใช้อีก เอาละไปกันได้แล้ว อย่าคิดวิ่งหนีล่ะ จะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีก จะบอกให้ พวกเขาเดินเรียงแถวตามกันข้ามสนามมืดๆ เนวิลทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตเหมือนจะร้องไห้ แฮร์รี่สงสัยว่าพวกเขาจะถูกลงโทษอย่างไร คงเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ไม่งั้นฟิลคงไม่ดูดีอกดีใจขนาดนี้ แสงจันทร์ส่องสว่าง แต่กลุ่มเมฆเริ่มลอยเข้ามาบดบังดวงจันทร์ทำให้ฟ้ามืดอยู่เป็นระยะระยะ แฮร์รี่มองเห็นแสงไฟจากหน้าต่างกระท่อมของแฮกริดอยู่เบื้องหน้า แล้วเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนอยู่ไกลๆ นั่นแกหรือฟิล เร็วๆเข้า ฉันอยากจะเริ่มสักทีแล้ว แฮร์รี่ใจชื้นขึ้นมาเป็นกอง ถ้าเขาต้องไปทำงานกับแฮกริดก็ไม่เลวนักหรอก ความโล่งใจของเขาคงปรากฏให้เห็นบนใบหน้า เพราะฟิลบอกว่า ฉันเดาว่าพวกเธอคงคิดสินะว่าจะได้สนุกกับเจ้านั่นละสิ เฮ้อ คิดใหม่ซะดีกว่า ที่ป่าน่ะ ที่พวกเธอต้องเข้าไป ฉันคงต้องเดาผิดไปแล้ว ถ้าพวกเธอกลับมาที่นี่ได้ อาการคงครบ32หรอกนะ เมื่อได้ฟังเนวิลก็ทำเสียงฮือฮือออกมา มัลฟอยเองก็หยุดกึกตัวแข็งอยู่กับที่ ป่าหรอ เขาทวนคำ สุ้มเสียงไม่มั่นอกมั่นใจเหมือนแต่ก่อน เราเข้าไปในนั้นตอนกลางคืนไม่ได้หรอก มีอะไรอยู่ในนั้นตั้งเยอะ ฉันได้ยินมาว่ามีมนุษย์หมาป่าด้วย เนวิลคว้าแขนเสื้อคลุมของแฮร์รี่ไว้ แล้วทำเสียงเหมือนมีอะไรติดคอ อ๋อ นี่คือสิ่งที่พวกเธอกลัวใช่ไหม ฟิลพูดด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ น่าจะรู้จักคิดถึงมนุษย์หมาป่าก่อนทำเรื่องยุ่งละสิ แฮกริดก้าวเท้ายาวๆออกมาจากความมืดตรงมายังพวกเขา มีเจ้าเขี้ยวตามมาติดๆ แต่แฮกริดถือหน้าไม้อันใหญ่ซองใส่ลูกธนูพาดอยู่บนบ่า ได้เวลาแล้ว เขาบอก ฉันมาคอยตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เป็นไงเรียบร้อยดีไหม แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ ฉันไม่ทำดีกับเด็กๆพวกนี้หรอกนะ แฮกริด ฟิลทำเสียงเย็นๆ พวกนี้มาที่นี่เพื่อถูกลงโทษ อ๋อ แกมาช้าก็เพราะอย่างนี้นี่เอง แฮกริดตอบ หน้านิ่วคิ้วขมวดใส่ฟิล มัวแต่อบรมพวกเด็กๆละสิ ไม่ใช่หน้าที่ของแกซะหน่อย เอาล่ะ แกหมดหน้าที่แล้ว ฉันจะรับช่วงต่อจากนี้ไปเอง ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้เช้า ฟิลบอก มารับเอาเศษที่เหลือของพวกนี้กลับไป เขาตบท้ายอย่างร้ายกาจ แล้วหันหลังเดินกลับไปทางปราสาท ตะเกียงของเขาแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในความมืด มัลฟอยหันมาหาแฮกริด ฉันไม่เข้าไปในป่าเด็ดขาด เขาบอก แฮร์รี่รู้สึกพอใจที่ได้ยินเสียงของมัลฟอยที่ดูตื่นตกใจ ต้องไป ถ้ายังอยากอยู่ที่ฮอกวอตส์ แฮกริดตอบดุๆ นายทำผิดตอนนี้ก็ต้องไปชดใช้ความผิด แต่นี่เป็นเรื่องของพวกคนใช้ ไม่ใช่เรื่องของนักเรียนที่ต้องทำ ฉันคิดว่าพวกเราต้องคัดลายมือเขียนว่าจะไม่ทำความผิดอีกแถวๆนี้ หรืออะไรแบบนั้น ถ้าพ่อฉันรู้ว่าฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ เขาต้อง นี่จะบอกอะไรให้นะ นี่เป็นวิธีการของฮอกวอตส์ แฮกริดคำราม แกต้องทำอะไรที่มีประโยชน์บ้าง ไม่งั้นก็ออกไปซะ ถ้าแกคิดว่าพ่อของแกอยากให้แกถูกไล่ออกก็กลับไปที่ปราสาทซะ ไปเก็บของออกได้เลย มัลฟอยไม่ขยับเขยื้อน เขามองแฮกริดอย่างโกรธจัด แต่แล้วก็หลบตา งั้นก็แล้วไป แฮกริดตบอก เอาล่ะ ทุกคนฟังให้ดี ที่ที่เราจะไปคืนนี้อันตรายมาก ฉันไม่อยากให้ใครทำอะไรเสี่ยงๆด้วย ตามฉันมาตรงนี้หน่อย เขาพาเด็กๆไปที่ชายป่า แฮกริดยกตะเกียงชูสูงขึ้น แล้วชี้ไปที่ทางเดินแคบๆที่คดเคี้ยวหายไปในหมู่แมกไม้สีดำๆที่ขึ้นหนาทึบ สายลมอ่อนๆพัดผ่านเรือนผมของพวกเขาขณะที่มองเข้าไปในป่า ดูนั่น แฮกริดพูด เห็นของเหลวสีเงินๆที่สะท้อนบนแสงพื้นนั่นไหม นั่นคือเลือดตัวยูนิคอร์น มียูนิคอร์นในป่านี้ถูกอะไรไม่รู้ทำร้าย นี่เป็นหนที่สองแล้วในอาทิตย์นี้ ฉันเจอตัวหนึ่งตายเมื่อวันพุธ เราจะตามหาตัวที่บาดเจ็บนี่ แล้วเราอาจจะต้องช่วยให้มันพ้นความทรมาน แล้วถ้าไอ้ตัวที่ทำร้ายยูนิคอร์นเจอเราก่อนล่ะ มัลฟอยถามอย่างไม่อาจปิดบังความกลัวได้ในน้ำเสียงของเขา ไม่มีอะไรในป่าที่จะทำอันตรายแกได้ ถ้าแกอยู่กับฉันหรือกับเขี้ยว แฮกริดตอบ แล้วก็อย่าออกนอกทางเดินล่ะ เอาล่ะ เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม แยกกันตามรอยเลือดไปคนละทาง เลือดเปรอะทั่วไปหมด มันคงโซซัดโซเซอยู่แถวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว ฉันจะเอาเขี้ยวไปด้วย มัลฟอยตอบทันที มองดูฟันยาวๆของมัน ก็ได้ แต่ขอเตือนว่าเขี้ยวน่ะ มันตาขาวนะ แฮกริดบอก งั้นฉัน แฮร์รี่ และเฮอร์ไมโอนี่ไปด้วยกัน เดรโก เนวิล กับเขี้ยวไปด้วยกันอีกกลุ่ม ถ้าใครเจอยูนิคอร์นก่อนก็ให้ยิงประกายไฟสีเขียวขึ้นฟ้า ตกลงนะ เอาล่ะ เอาไม้กายสิทธิ์ออกมาซ้อมทำดูก่อน อย่างนั้นแหละ ถ้ามีอันตรายให้ยิงประกายไฟสีแดง แล้วเราจะไปหาเอง ระวังตัวหน่อย ไปได้